ก็ต้องบอกว่าเมื่อเช้าที่ผ่านมา เป็นอะไรที่น่าเสียดายมากๆ แนวทางบาสเกตบอล หก คู่ ที่ให้ไปในครอบครัวไผ่ทรีพ้อยต์มา ห้า หลุดไปแค่ตัวเดียว และตัวที่หลุดดันเป็นตัวเน้นให้สมาชิกด้วย ก็ต้องกราบขออภัยด้วย แต่ชุดโครงการของเราก็ยังแตกอยู่ ก็ถือว่าใครตามนะครับ มีกำไรแน่นอน ลองคิงสูงฮอกที่ให้ไปนะครับ ชุดโครงการนะ ส่วนชุดนึงอะนะครับ มันก็เจ็บทางด้านสูงสเปอร์ ให้ไป สองสามแปดจุดห้า จบ สองสามเจ็ด ขาดไปแค่โชะเดียวเท่านั้นเอง ไม่เป็นไรครับ วันนี้ไผ่ทรีพ้อยต์ก็มีแนวทางบาสเกตบอลมาฝากกันเหมือนเดิม สาม คู่ ถ้าฟังแล้วชื่นชอบ ถ้าฟังแล้วใช่ ก็ให้ใส่ตามมาได้เลย สำหรับใครที่ต้องการแนวทางบาสเกตบอลเพิ่มเติม ง่ายๆเลยครับ ทางเข้าอยู่ที่ใต้คอมเมนต์ หรือใต้โปรไฟล์ แนวทางบาสที่ดีในแต่ละวัน ลองเปิดใจเข้ามา มาครับ วันนี้บาส NBA คู่แรกที่ผมจะหยิบยกมาฝากกัน เป็นบาสฟอร์มแรง บาสในบ้านเหนียวแน่น อย่างทางด้านบอสตันเซลติก ต้องเปิดบ้านรับการมาเยือนอินเดียนาเพเซอร์ ที่ในฤดูกาลนี้ชนะแค่ หก เกมเท่านั้นเอง ตั้งแต่แข่งขันมา เรารู้กันอยู่แล้วว่าในฤดูกาลนี้ครับเพเซอร์เองเล่นนอกบ้านไม่ดี ชัยชนะที่เก็บได้ในแต่ละนัดแต่ละนัดเป็นการเก็บชัยชนะได้ในบ้านซะเป็นส่วนใหญ่ ต้องมาเจอกับบอสตันเซลติกที่กำลังเข้าฝักเข้าฟอร์ม แมตช์ล่าสุดก็เอาชนะไมอามี่ฮีทไปได้แบบเกินแฮนดิแคป เดริกไวท์เจเลนบราวน์กำลังอยู่ในช่วงผลงานที่ดี กับเรทที่เปิดมาในวันนี้ สิบ แต้ม เก้าจุดห้า ไผ่ทรีพ้อยต์แนะนำให้เชียร์ไปที่ด้านเจ้าบ้านอย่างบอสตันเซลติกจะเปิดทีดีการ์เด้นไล่ถล่มอินเดียนาเพเซอร์ได้มากกว่า สิบ คะแนน มาต่อคนที่สองครับ นิวออร์ลีนส์ เพลิแกนทีมนี้นักกีฬากลับมาพร้อมหน้าพร้อมตากันแล้ว ต้องเปิดบ้านรับการมาเยือนทีมที่ฟอร์มก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆครับ หลังจากได้ที่หลังจากที่ได้แอนโทนีเดวิดกลับมาอย่างเดอะลาสต์แมฟเวริก กระแสในวันนี้ครับเปิดมาให้เดอะลาสต์แมฟเวริกต่อ หนึ่ง แต้ม หนึ่งจุดห้า ดูแล้วเป็นอะไรที่ค่อนข้างสูสีกันมากๆ แต่คู่นี้ครับไผ่ทรีพ้อยต์แนะนำเลยนะครับให้ขึ้นสวรรค์ไป สองร้อยสามสิบแปด ด้วยการเล่นบาสของเด็กๆ New Orleans Pelicans และทัพไซออน วิลเลียมสัน จอร์แดนพูล เทเมอร์ฟี่ เดริกควีน เจเรมีเฟียนะครับ ห้าตัวนี้นะครับ ถือว่ามีผลงานที่ดีมากในช่วงเวลาที่ผ่านมา ไผ่ทรีพ้อยต์มีความเชื่อมั่นอย่างยิ่งว่าวันนี้นะครับ เราจะขึ้นสวรรค์กันได้ที่ สองสามแปด จัดไปที่ over score ได้เลยครับ และปิดฉากปิดท้ายผมกำลังเลอยู่นะว่าจะเลือกโกลเด้นเมจิกหรือว่าจะเป็นเดนเวอร์นักเก็ตกับทางด้านยูทาห์แจ๊สมาฝากกัน ผมก็เลยตัดสินใจเลือกทางด้านเดนเวอร์นักเก็ตดีกว่า มาฝากกัน วันนี้ครับเลือกเดนเวอร์เจอกับแจ๊สอ่ะคู่นี้นะครับง่ายๆสั้นๆเลย แมตช์ล่าสุดครับทางด้านเจ้าบ้านเนี่ยอย่างเดนเวอร์แพ้มานะครับส่วนทางด้านแจ๊สเองเนี่ยแพ้มาแล้วสองเกมประกอบกับการเล่นของแจ๊สเองเนี่ยเวลาเจอใครก็มักจะลากชาวบ้านชาวช่องเขาเนี่ยไปสูงจริงๆ ไม่แปลกครับที่กระแสวันนี้จะเปิดมา สองสี่เจ็ด สองสี่แปด ก็ถือว่าเปิดมามโหฬารมาก แต่ไผ่ทรีพ้อยต์แนะนำดีกว่าอย่างนี้ ผมว่ามันเปิดมาแรงเกินไป คงจะไม่เหมือนฮอกเมื่อเช้ากับทางด้านบูหรอกนะ สามร้อยสอง แต้มเวอร์มากๆนะครับสำหรับเมื่อเช้านี้คู่ที่ไผ่ทรีพ้อยต์แนะนำยืนทางด้านเจ้าบ้านอย่างเดนเวอร์นักเก็ตจะเอาชนะทางด้านแจ๊สได้มากกว่า สิบสี่ คะแนน สิบห้า คะแนนขึ้นไป มาครับบาสเกตบอล สาม คู่ในเช้าวันนี้ คู่แรกเน้นๆ หนักๆบอสตันเซลติกจะเอาชนะได้ข้ามฟากอย่างแน่นอน คู่ที่สองครับ ขึ้นสวรรค์ไป สองร้อยสามสิบแปด แต้ม นิวออร์ลีนพิลิแกน และคู่สุดท้ายนะครับ ให้ไปมองที่ทางด้านเจ้าบ้านเช่นกันอย่างเดนเวอร์นักเก็ตน่าจะเกิดความแค้นอัดอั้นนะครับในการแพ้ให้กับล็อกเก็ตมา วันนี้น่าจะถล่มแจ๊สได้เกิน สิบห้า คะแนน ใครฟังมาถึงคลิปตรงนี้แล้วปุ่มไลค์ปุ่มแชร์อยู่ใกล้ๆอย่าลืมกดให้กำลังใจไผ่ทรีพ้อยต์ด้วยนะครับ ใครที่ตามไผ่ทรีพ้อยต์ในวันนี้ขอให้โชคดีกับสามคู่ที่ผมเลือกให้ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ